กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นมื้อที่ว่าโค้งสุดท้ายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ โค้งสุดท้าย พ่อเทืองก็จะพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขของอาจารย์เนี่ย ไปถามอาจารย์เนี่ยเบิ่งตัวใดที่ฟันธงให้ ตัวใดน่าจะมาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าแอดมินของเฮาฝ่ายทางจังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอพุทไธสงครับ เพิ่นบอกว่าอาจารย์เนี่ยเพิ่นจะฟันธงให้มื้อนี้ ฉะนั้นแล้วมื้อนี้พ่อเทืองก็จะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งไปชมมาพร้อมกัน ไปฟังจากปากอาจารย์เนี่ยครับว่าตัวใดน่าจะมา มาล้านเปอร์เซ็นต์ หรือว่าตัวใดน่าจะบ่มา ก็ลองไปฟังไปติดตามนำกันกับแอดมินของเฮาฝ่ายจังหวัดบุรีรัมย์ ทางอำเภอพุทไธสงเนาะครับเนาะ ไปครับท่านผู้ชม ไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆ กันกับแอดมินของเฮาฝ่ายทางจังหวัดบุรีรัมย์เลยครับผม
มื้อนี้เช้าวันที่ 15 เนาะค่ะเนาะ สิงหาคม 2564 อาจารย์เนี่ยมาย้ำตัวเลขให้ฮอดบ้านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อาจารย์เนี่ยมาหาเนาะค่ะเนาะ พู้นค่ะ นั่งอยู่นำพ่อใหญ่อยู่พู้นค่ะ มากับหมู่เนาะค่ะ มื้อนี้สาวบ้านนาได้เลี้ยงข้าวอาจารย์เนี่ยเนาะค่ะเนาะ อาจารย์ว่าสิมาย้ำตัวเลขให้กับความฝันเนาะค่ะ อาจารย์กะสิเว้าความฝันให้ฟัง เพราะว่าหยัง มีลางคนเนาะค่ะเนาะ เม้นใต้คลิปมาว่าอาจารย์ฝันหยัง ฟังบ่รู้เรื่อง กะสิมาฟังความฝันของอาจารย์ไปพร้อมๆ กันแล้วกะ สำหรับบางคนบางคอมเมนต์กะว่า เลขอาจารย์เนี่ยบางช่องก็คือมี 10 โต ลางช่องก็มี 3 โต ลางช่องก็มี 6 โต กะสิให้อาจารย์เนี่ยเว้าสู่ฟังนี่คืออาจารย์เนี่ยโตเป็นๆ เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ปลอมบ่ได้หยัง ที่อาจารย์เนี่ยฟันให้ 3 โตนั่นคือเลขที่อาจารย์เนี่ยมักที่สุด แล้วก็ความฝันของอาจารย์เนี่ยเนาะค่ะ อาจารย์เนี่ยให้ เพราะว่าเป็นความฝันแล้วก็ที่มักแล้วก็ฟันให้สาวบ้านนาสามหาง สาวบ้านนาก็เอามาลงให้ บ่แม่นตัวเลขปลอมเด้อค่ะ อันนี้คืออาจารย์เนี่ยโตเป็นๆ เนาะค่ะเนาะ เฮามาฟังอาจารย์เนี่ยไปพร้อมๆ กัน อาจารย์เนี่ยสิเว้าจังใดเกี่ยวกับตัวเลข แล้วก็เกี่ยวกับว่าตัวเลขหลายๆ ช่อง ว่าลางช่องก็มี 10 หาง ลางช่องก็มี 6 หาง ลางช่องก็มี 3 หาง ไปพร้อมๆ กันจากปากอาจารย์เนี่ย คอนเฟิร์มเด้อค่ะเด้อ เพจสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนก็คือตัวตนของอาจารย์เนี่ยอีหลีเนาะค่ะ สำหรับคอมเมนต์ที่เพิ่นเม้นมานั่นเพิ่นอาจจะบ่รู้ สาวบ้านนาก็ขอชี้แจงมา ณ ที่นี้เนาะค่ะเนาะ ก็คือเก่าเนาะค่ะ ทุกคลิปทุกวิดีโอสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนมาเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตัวเลขของอาจารย์เนี่ยก็คือแนวทางคือเก่า เพราะว่าบ่มีไผยังรู้ว่าเลขสิออกจังใด มันเป็นสูตรหวยเนาะค่ะเนาะ เข้ามาตลอดก็มีสิทธิ์หลุดคือกันเนาะค่ะเนาะ ก็คือแนวทางเนาะค่ะ เพราะว่าเลขอาจารย์เนี่ยเข้าอยู่ตลอด ก็คือแนวทางซื่อๆ เนาะค่ะ เอาค่ะ มาฟังอาจารย์เนี่ยเว้าตัวเลขไปพร้อมๆ กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์เนี่ย สวัสดีค่ะ มื้อนี้อาจารย์มาเล่นอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้วันที่ 15 อาจารย์ก็สิมาย้ำตัวเลขให้ อาจารย์ฝันอีหยัง เว้าความฝันให้ฟังได้บ่ค่ะ
โอ้ก็ความฝันก็คือบ้านหลังเก่าบ้านเลขที่25อยู่
อืม
ก็คือฝันเห็นกับ พ่อแม่เพิ่นตายแล้วล่ะเพิ่นว่า ผมไม่กินเหล้าเมาเพิ่นว่าผมขึ้นไปเพิ่นหากับข้าวให้ผมกินนะกับข้าวหาอย่างคือบ้านหลังเก่าบ้านเลขที่25
อืม โอ
เคย้ฝันมันออกตลอดนะ
ค่ะถ้าฝันเห็นมันออกตลอดแม่นบ่ค่ะ
ออกตลอดครับครับ
อืมอันฝันว่าไปบ้านหลังเก่าพ่อแม่ที่ตายไปแล้ว
หลังเก่า หลังเก่า
โอ้
ฮะ
เพิ่นนั่น
ฮะ
หาข้าวหาน้ำให้กินอยู่เทิงเฮียน
หาเขาห้ามกินเพิ่นว่า
บัดนี้จมมาเจ้ากินเหล้าเตี่ย
กินเหล้าเมาว่ากูหามาหันมึงไปหากินเอาเอง
โอ้อันนี้คือความฝันอาจารย์ก็เลยมัก แม่นบ่ค่ะมักสองหาคัก
25 25 15 05 25ละสามตัวนี่ละ
โอ้บัดที่นี่
เน้นให้เลยเน้นให้เลยตัวนี้
เน้นให้เลยแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับครับเน้นให้เลยครับ
อันอาจารย์มีอัน แฟนช่องลองก้นเพิ่นเม่นมาว่าอันเลขอาจารย์เนี่ยจักแท้จักปลอมลังส่องก็มี10หาง
โอ้ยมาแมนเด้อ
confirm แน่ว่าอาจารย์เนี่ยตัวแท้นี่ตัวแท้อีหลีค่ะ
คือให้หกหางอย่างเดียว
เนาะค่ะเนาะถ้าเป็นเลขอาจารย์เนี่ยก็คือ6หางแม่นบ่ค่ะ
ครับ หกหางอย่างเดียว
3ตัว2หางแล้วก็เลข2 เลข2 ตัว6 หาง
ครับ สองตัวนี่หกหาง หกหางครับผม
อันนี้คืออาจารย์เนี่ยอีหลีบ่แม่นอาจารย์เนี่ยปลอมแม่นบ่ค่ะ confirm นี่
ครับครับ ครับครับครับ ครับ
ตัวตนของอาจารย์เนี่ยเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามีแฟนช่อง
ครับ
FC ลางคนมันก็เม่นมาว่าอันลางช่องก็ให้เป็น10ตัว
มาแมนเด้อ
บ่แม่นอาจารย์เนี่ยเนาะค่ะเนาะก็เลยว่าบ่อยากเว้าหยังหลายแต่ว่าให้เพิ่นเบิ่งเอา
เบิ่งเอาเบิ่งเอา
อันนี้คืออาจารย์เนี่ยอีหลีเนาะค่ะเนาะ
ครับครับ
ภายใน6หางนี่จำได้บ่ว่าตัวใดมื้อนี้มาแบบตัวเปล่าๆเลยบ่ได้อีหยังค่ะคือมาหาซื่อๆ
ก็มี 05 15 25 07 12 14
อ๋อแต่ว่า12นั่นเขาบ่รับมันดังเนาะค่ะเนาะอาจารย์
ตามนั้น แมนอยู่มันดังครับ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 
แต่ว่าก็ตัดไปแต่ว่าก็แนะนำก็คือให้ซื้อทุกตัว
ครับครับ
เนาะค่ะเนาะสำหรับเลขเด่นอาจารย์ก็คือ
105
105มักที่สุด เลขวิ่ง
วิ่งกับ05เน้นล่างซ้ำ
05เน้นล่างเลยเตี่ย
ครับครับ
นี่คืออาจารย์เพิ่นเน้นให้เนาะค่ะเนาะก็คือ05เน้นล่าง
ครับ
กับความฝันก็คือ บ้านหลังเก่า
25 หลังเก้า 25
25 ก็คือ confirm 25ล่างคือเก่าติค่ะ
ครับครับครับ
แต่ว่าก็บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะอาจารย์เนาะ
ครับแล้วก็คุณไปน้ำกับบ่แน่ครับ
จ้ะสำหรับเลข3ตัวเด้อาจารย์
สามตัวนี่ผมมักหนึ่งผมให้015เนาะ
จ้ะ
แต่ ก็เอาตามนั้นแหละสามตัวก็บ่ให้ฟันธงดอกคือเอาสองซื้อไปเลย
ฟันธงก็คือ2ตัวเป็นพอค่ะอาจารย์
ครับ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 
อาจารย์ฟันธงคือ2ตัวเด้อค่ะเด้อเพราะว่าอาจารย์มักกับมันตรงกับความฝันฝันจังซี่มันออกตลอด
ครับครับ
กะคือว่าเนาะค่ะเนาะโลกเลขกลมๆเขาหมุนอยู่กองสลากเนาะอาจารย์เนาะเขาเป็นแค่สูตรหวยและแนวทาง
ครับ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  แนวทางครับ
อันอาจารย์เพิ่นก็เว้าบ่เก่งเนาะค่ะเนาะสาบานาญาติเว้าเบิดเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้อาจารย์มาเยี่ยมเด่นบ้านก็เลยซื้อข้าวกับต้มเนื้อมาให้กับลาบสงสัยแท้ๆเลยว่ามันเป็นนิมิตที่ดีคือสิถือเลข
<laughs>
<laughs> เนาะค่ะอาจารย์ทิ้งไว้บ่
ซื้อไว้15ใบย้อน
บาดมีเลขใดแน่ค่ะลอตเตอรี่อาจารย์
มี 05 15กับ70
15 05
05กับ70
จ้า
พ่อจะเน้นไป70น้ำคือกัน นะครับครับ
ก็มีเลขอาจารย์เนี่ยก็มีแค่15 05แล้วก็ 25
70 70
70แล้วก็14 12
12 ครับครับ
แล้วก็แค่นี้เห็นบ่
นั่นนะ
แม่นมีแค่6หาง
น้องขัง
แต่ที่อาจารย์เนี่ยมั่นใจที่สุดก็คือ15 05 25ที่มาของ25ก็คือเลขฝันเนาะค่ะเนาะอาจารย์เนี่ยมันเข้ากับเลขสูตร
ครับครับครับ เรียกฝันน้ำครับครับ ครับ
ฝันจังสี่อาจารย์เนี่ยว่าเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะก็ใส่วิจารณญาณเอามื้อนี้อาจารย์เนี่ย มาย้ำตัวเลขในวันที่15สิงหาคม2564เลขออกมืออื่นเนาะค่ะ
<laughs> กงสุดท้าย
อาจารย์ว่าโค้งสุดท้ายว่าซั่นว่ามื้อนี้อาจารย์แต่งตัวอย่างรอแล้วค่ะแต่ว่าก็เซฟคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
เสียที่เขา
ใส่แมสใส่หยังปิดปากล้างมือก็บอกอาจารย์อยู่จะไปใส่มาใส่เด้อค่ะเนาะเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บมันหลายบ่ได้ไปใส่ดอกค่ะ อาจารย์โทรมากับมาบ้านสาวบ้านนานี่แหละค่ะใกล้ๆเนาะค่ะบ่ได้ไกลกันเนาะ ก็ย้ำคือเก่าย่านแฟนช่อง FC จำบ่ได้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
กะ ซื้อติดเป็นน้ำแน่ผู้ใดมักเลขวิ่งก็คือวิ่ง0กับ 5 confirm คือหามาแทนบ่ค่ะ
ครับครับ มาแท้ครับผม
ฟันธงเลยเนาะ
ฟันธงเลยครับ
หานี่จังไดก็มา เพราะว่ามันตรงกับเลขความฝันเนาะค่ะเนาะเอาก็สิให้อาจารย์กินข้าวเนาะค่ะเนาะให้บอกอาจารย์รบกวนอาจารย์อะไรเอากินข้าวซะค่ะอาจารย์เอาให้พรแฟนช่อง
เอาครับครับผม
FC เนี่ยเปีย้ง
โอ ย ก่อนจะลงทุนกับเงินอยู่ในกระเป๋าลงทุนหน่อยลงทุนหลายกับพิจารณาเอา หวยร้อยก็ตัวพอเนาะเอาให้ฟันให้ถือมันก็ดีเลย
เนาะค่ะเนาะก็เป็นสูตรหวยเนาะอาจารย์เนาะก็ขอบคุณหลายๆ
ครับครับ เป็นสูตรคำนวณครับครับครับ
จ้าขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับครับ